สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพีท
ครับผม
นะครับของเข้น้อยฟาร์ม ชาแนลนะครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้ผมอยู่หน้ากล้องบ้างนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาอัปเดต ไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวไปดันขึ้นนะพีทนะ
ครับผม
ก็เออเราเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เอ่ออัปเดตตั้งแต่คลิปประมาณคลิปที่สองเนาะเราบอกว่าตอนนั้นอ่ะเราจะทำ ทำฟาร์มเอ่อของเข้น้อยฟาร์มเกิดขึ้นแล้วก็
ครับผม
ทุนเราก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีตอนนั้นนะเพื่อนๆไปย้อนดูได้ จนมาถึงวันนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณปีกว่าๆนะพีท
ครับ
ผมว่า มีมีอะไร อัปเดตขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่เห็นด้านหลังนะฮะที่เห็นด้านหลังนะที่เห็นรถเห็น
ครับผมนี่ล้านหนา
ก็จะเขาเข้ามาขอใช้สถานที่เราก็เปิดใช้สถานที่ช่วงนี้ยังไม่คิดค่าบริการนะ เราอาศัยโปรโมทก่อนนะน้องพีทแต่ถ้าเรามีห้องน้ำเมื่อไหร่ไม่น่าจะเป็นปลายปีนี้เราก็จะมีการคิดค่าใช้บริการ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็จะมีกลุ่มในเรื่องของอ่าเขากางเต็นท์กันได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะโน่นแหละเดี๋ยวผมสุดท้ายก็จะพาไปอัปเดตดูดูแปลงผักที่น้องพีทจะพาไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูด้านล่างก่อนเดี๋ยวตามกันลงไปดูผมไปดูด้านล่างก่อนว่าเอ่อสระน้ำเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแล้วด้านโน้นนะครับเดี๋ยวตามมานะน้องพีทจับกล้องตามมาเลย เริ่มกันที่สระน้ำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คลิปนั้นน่ะคลิปที่สองอะพีทพี่จบที่สระน้ำนี้แหละ
ใช่ครับ
แต่วันนี้มาเริ่มต้นกันตรงนี้
ครับผม
ดูนะเพื่อนๆน้ำวันนี้เต็ม เต็มเพราะว่าจากน้ำฝนเป็นหลักนั่นแหละอย่างอย่างที่หลายๆคลิปที่พวกเราบอกมานะครับแต่ช่วงนี้ชลประทานปล่อยน้ำมาในช่วงเดือนมกราซึ่งจริงๆแล้วมันต้องแล้งนะพีท
ใช่ครับ
แต่พอดีก็เราก็เลยอาศัยสูบนะครับตรงโน้นนะครับจะเห็นท่อนะครับจะเห็นท่อตรงโน้นแบบมีการสูบน้ำปล่อยเข้ามาแต่พอดีตอนนี้เราหยุดแล้วล่ะเพราะว่าพอแล้วล่ะเนาะพีทเนาะ
พอแล้วครับ
แล้วก็ด้านบนนะครับจะเห็นโรงเรือนที่อยู่ตรงโน้นนะครับไกลๆนะครับแล้วก็ โน่นนะครับตัวที่พักของเราซึ่งตอนนี้ก็วันนี้ฝนตกนะครับปกติแล้ว
อาคาร
คนที่เข้ามาทำกิจกรรมเนี่ยก็จะทำเป็นเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะครับแต่วันนี้ฝนตกไง
ใช่ครับ
ฝนตกก็เลยให้เขามูฟเข้าไปในตัวห้างน้อยของเรา
<chuckles> ครับผม
น่าสงสารมากที่จริงก็ที่จริงก่อนหน้านี้คนเยอะ
เยอะครับ
ก็วันวันนี้ ถือว่าเกือบสิบกว่าคนนะพีท
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือ
สิบสองครับ
ฝนไล่ฝนไล่เขานะครับ
ครับผม
ก็ก็จะเหลือเท่าที่เห็นนะครับก็คงจะรันยาวไปถึงกลางคืน
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็ปิ้งย่างนะพีทนะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะ ให้เห็นภาพโดยรวมตรงนี้เนาะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะเพื่อน
ครับ
จากที่เราไม่มีอะไรอะนะ
อ่าฮะ
เนี่ย จากที่ไม่มีอะไรตอนนี้กลายเป็นมันมีอะ
มีแล้วครับครับผม
เนาะพีท พอมันมีปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะอัปเดตอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้น้องพีทพาไปดู
ครับ
ว่าเรามีผักอะไรบ้าง ก็
ครับผม
ที่รู้อ่ะก็จะมีผักสลัดแน่นอนแหละเนาะพีท
ใช่ครับ
แล้วก็เอ่อ
บรอกโคลี
อะไรนะบรอกโคลี่นะ แล้วก็กระหล่ำดอกก็ไม่อยากโชว์เลยนะนะ
กะหล่ำดอก <laughs>
<laughs> ขี้เหร่ขี้เหร่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูน้องพีทตรงโน้นกันนะครับ พอดูตรงนั้นเสร็จแล้วก็ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศน้องๆเขาสักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวตามไปครับ ไปดูน้องพีทเลยทีนี้
ครับผม
อ่าก็จะมีกระหล่ำนะครับกระหล่ำเนาะน้องพีทเนาะ
ครับผม
นี่อันนี้ก็ ช่วงปลูกคาบเกี่ยวฝนเหมือนเดิมนะครับ แต่มันเป็นปลายฝนแล้วเนาะพีท
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่า
โอเคแล้วครับนี่
น่าจะโอเคนะรอบนี้นะ
กำลังห่อครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้กำลังห่อ
นี่นี่ห่อแล้วเริ่มห่อแล้วครับ
นี่อย่างวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกอย่างที่บอกข้างต้นแล้วครับ ว่าอากาศแปรปรวนเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับผม
เราก็ต้องไล่แมลงเขาหน่อยเนาะ แล้วก็ฉีดฉีดฮอร์โมน
ใช่
ด้านหลังของพีทตรงโน้นก็จะเป็นเอ่อ
ครับผม อ๋อ
เอ่อ ที่จริงอะเราลงถั่วลันเตาแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาสู้ฝนก่อนหน้านี้ไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับผมสู้ไม่ได้
ก็ ก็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 เริ่มตายนะครับ
ครับ
แต่เราก็สับด้วย
มะเขือเทศราชินี
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีไหม
ได้ครับปะ
โอเค อ่านี่นะครับ ก็ <coughs> สภาพถั่วลันเตาเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เพื่อนๆ คือฝนน่ะนะ พูดลำบากมากเลยนะครับ
ครับ
เรา เราไม่ใช่โรงเรือนอัจฉริยะเนาะ การควบคุมฝนก็เลยลำบาก แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ข้างล่างเราก็นี่ เราไหวตัวทัน <laughs> เราไหวตัวทัน เราก็เลยใส่อีลุยลงไปนะพีท
ใช่ครับ
กำลังจะนะ อีก อีกไม่นานก็จะทานได้แล้วนะ
ครับผม
นี่อีลุยแล้วก็ฝั่งกระโน้นก็จะมี
ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือเทศราชินีครับตรงนี้เลย
เราก็ใส่ใส่แทนนะเพื่อนๆเนี่ย
ตรงนี้ครับ
นี่มะเขือเทศราชินีติดแล้ว
ติดแล้วครับ
ก็ใส่แทนถั่วลันเตาลงไปอะนะ
ครับ
พีทนะ
แล้ว
แล้วก็พี่สับไอ้นี่ลงไปด้วยนะ ไอ้แครอทมีไหม
แครอทตรงนี้ครับผม
ไหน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 
นี่นี่
นี่เพื่อนแครอท
ครับนี่นี่แครอทแครอท
นี่ก็จะมีอนาคต <laughs> ก็ขนาดตอนนี้นะเอ่อ
<laughs> นี่เก็บพันธุ์ได้แล้วเนี่ยถั่วลันเตา
อ๋อถั่วลันเตาอันอ๋ออันนี้
นี่ครับ
อันนี้ไว้พันนะ
ทำพันธุ์ได้เลยนี่ครับ
นี่เห็นเพื่อน
ยังไม่ได้เก็บ
ยังไงเราก็จะสู้นะถั่วลันเตาเนี่ย
ใช่ครับ
ออเดอร์เยอะมากแต่ก็ เอ๊ะ เหมือนมันทำทีไรเหมือน เหมือน เหมือนมันได้
เหมือนได้น้อย
<laughs> เหมือนจะล้มเหลวนะ <laughs> ด้วย ด้วย ด้วยปัจจัยธรรมชาตินะครับ แล้วก็ด้านหลังของพีทที่เห็นเป็นหลุมๆลงลง
ครับผม ถั่วฝักยาวครับหยอดเพิ่งหยอดหยอดได้สองวัน
หยอดถั่วฝักยาวไปแล้วนะเพื่อนสองวัน นี่เราก็อัปเดตกันไปอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็แปลงนี้ก็ เป็น มะเขือเทศราชินีแหละทีเนี้ย ถั่วลันเตาก็ <laughs> ไม่กล้าพูดละ มันจะตายละนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ จากมาแปลงกระหล่ำด้านโน้นนะเพื่อนนะก็ไล่ลงมาก็จะเป็นบรอกโคลีนะครับบรอกโคลีแล้วก็เป็น กระหล่ำดอกนะครับกระหล่ำดอกไม่สวยเท่าไหร่ไม่อยากโชว์แต่ยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็ถัดมานี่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  ทิวดอกไม้นะครับแล้วก็มีกระหล่ำปีม่วงนะฮะนี่ มีดอกไม้ด้วยนะครับนี่ดอกไม้ก็แม่ให้มา <laughs> มีดอกสวยอยู่นะเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะดอกสวยเนาะ
นี่ดอกสวยหงอนไก่คร
หงอนไก่หังอนไก่สวยนี่
บ นี่
เราจะเอาพันเนาะ
ใช่ครับ
แม่ให้มาสี่ต้นแต่เราดูแล้วแบบ
สีต้นนี่กำลังกำลังกำลังอ่าเมล็ดเป็นแล้วนี่กำลังดำเลยนี่ครับก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
อ้าวเหรอเอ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 อปะเดี๋ยวเราไปดูแปลง สลัดกัน ก่อนถึงสลัดนี่แปลงนี้คะน้านั้นเพื่อนนะ
สองแปลงครับ
ลงคะน้าใหม่สองแปลงเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยตรงกลางพีทเอา
ข้าวโพดทับทิมครับเอ้ยไม่ใช่เอ่อข้าวโพดอัญชันครับ
ข้าวโพดเออข้าวโพดอัญชันดิ เออข้าวโพดอัญชันลงเมื่อกี้นี้ลูกค้าเข้าเออเมื่อกี้นี้เขามาเยี่ยมชมทวงใหญ่เลยพีท
ใช่
ข้าวโพด
อ๋อ
<laughs> ลูกค้าทวงข้าวโพดว่ายังไงก็ต้องบอกคะน้าอย่างเงี้ยพอดีเขามาเหมือนจะมาจับจองสลัดนั่นแหละเพื่อนๆอ่ะก่อนถึงแปลงสลัดนี่น้องพีทบอกว่ามีบรอกโคลีโชว์ด้วย
นี่ครับ
ไปไปไปพาไป
ป่า ตามมา
นี่เดี๋ยวตามน้องพีทไปนะ ก็จะมีบรอกโคลีแล้วก็
กระหล่ำดอกครับ
กระหล่ำดอก เพื่อนๆมันอร่อยมากเลยแหละเราแอบกินนะนะพีท
ถึงต้นถึงดอกจะขี้เหร่แต่ก็อร่อยนะครับ
เออถึงดอกจะขี้เหร่แต่ก็อร่อยมันขี้เหร่เพราะอะไรเพราะว่ารากเขาอ่ะมันไปไม่ได้เพราะตอนนั้นเราเตรียมดินไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีหรอกเพราะว่า
ไปไม่ได้ครับผม ใช่
ฝนเนาะมันก็เลยเตรียมดินอันนี้บรอกโคลีเนาะพีท
ใช่ครับ ครับผมบรอกโคลี
โตโตกว่านี้หน่อยก็จะดีนะ กระหล่ำดอกมีไหมสวยๆมีแบบขี้เหร่เพื่อนๆเนี่ยขี้เหร่อันนี้อันนี้อันนี้ขี้เหร่
สวยๆนี่ขี้เหร่ครับ
<laughs> นี่นี่อันนี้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 นี่ได้ไหม
อันนี้สวยอยู่พอได้ครับ
อันนี้พอได้นี่ดูเหมือนจะแข็งแต่ไม่แข็งนั้นเพื่อนนะ นี่ยอดจอง <laughs> บอกตรง ยอดจองแบบ จำนวนคนจองมากกว่าจำนวนดอกกระหล่ำ
ใช่ครับ
<laughs> ก็มีคนบอกว่าก็เราปลูกน้อยนี่ที่จริงก็ปลูกเยอะนะแต่เราทำได้น้อย <laughs> ปะปะไปดูสลัดนะพีทพอละโชว์แค่นี้คืออายอันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มครับผม จะทำเพิ่มครับ ไปดูสลัดกัน ไป
<laughs> มาถึงแล้วนะครับโน่นสมุนวิ่งกันใหญ่เลยนะครับไก่แจ้อ่าเพื่อนๆโทษนะ เอาพีทไล่ <laughs> อ่าอันนี้ butterhead เพื่อนๆ butterhead ดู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  อันนี้นะ green color เออ red color นะครับโน่น green color เขียวๆด้านโน้นเพื่อนๆด้านโน้นสวยไหมสวยไหม อ่ะเดี๋ยวมาฝั่งน้องพีทหน่อย นี
น่ี่ สวยมากต้นนี้ครับ
โอ้ cos กำลังจะทานได้นะพีท
ครับผม
เรากะว่า
ตรุษจีนพอดีเลยครับผม
วันนี้มันเออประมาณเกือบสิบวันเนาะ
ครับผม
แต่อันนี้ก็จะเป็น red cos เนาะ
ครับผม
red cos แล้ว green cos
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดู baby cos กับ ที่อยู่ทาง
ฝั่งกระโน้นครับ
ด้านโน้นกันเพื่อนๆโน่น มาละ baby cos นะครับ ก็จะมีแบบแดงแล้วก็แบบเขียวนะพีท
ครับอันนี้แดง
อันนี้
อันนี้เขียวครับ
มันน่ากินอ่ะพีท
แดงก็กำลังห่อครับต้นนี้
น่า น่ากิน
นี่ครับ ใช่
อันนี้นะ
ครับผม
นี่กำลังห่อนะเพื่อนนะ
ครับ
เสียงเพลงดังหน่อยนะลูกเพื่อน <laughs> พอดีเขาขออนุญาตใช้สถานที่นะครับ พอดีวันนี้เป็นกลุ่มอย่างที่บอกข้างต้นละครับว่าโอ้หลากหลายมากนะครับ มาบรรยากาศแต่พอดีอย่างว่าละครับ ฝนตก ฝนตกก็เลยทำให้ เอ่อ กลุ่มอาจจะเลิกลากันไวหน่อยนะครับ นี่นะฮะ
ฝั่งนี้ก็มีครับ
ฝั่งโน้นเป็น อ๋อใช่ใช่ใช่ฝั่งนี้ก็มีก็คือแปลงฝั่งเนี้ยไม่ได้เตรียมนั้นเพื่อน ก็คือเป็นแปลงเก่าแต่เราเอาแค่หญ้าออกแล้วก็ ก่อนหน้านี้เป็นเอ่อกวางตุ้งเนาะ
ครับผม
แปลงนี้เป็นกวางตุ้ง
เนี่ยดอกครับ <laughs> ดอกกวางตุ้ง
อ๋อนี่ดอกกวางตุ้งนั้นเพื่อนนี่ของเก่า
ครับ
นี่มานี่
นี่ข้อแตกต่างระหว่าง green cos กับ baby cos เนี่ยครับ
อ๋อหมายถึงว่าปลูกรวมกันในแปลงเดียว
ครับผม
โอ้ต่างกันที่ใบนะ
ต่าง
baby cos ใบเขาจะออกหยิกๆกรอบมากหอมมากหวานมาก <laughs> ชอบอันเนี้ย
หยิกหยิก กำลังห่อแต่แต่ green cos เขาจะบานครับผมนี่
แต่ cos นะอันนี้ cos แต่เป็น green cos ใบเขาจะตรงๆบานๆ
ครับผม ตรงตรงบานบาน
วันนี้ พี่ลูกค้าที่มาบอกว่าเขาเรียกอะไรนะโกศลโกศลทำไมเขาเรียกโกศลก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาบอกว่าจองไว้ได้ไหมจองไว้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะ แต่ไงก็ได้ครับรอบนี้เยอะนะฮะ
เยอะครับ
นี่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 
นี่
อ่าดูผักเสร็จแล้วน้องพีทเนาะ
ครับผม
ก็คือสรุปโดยรวมนะครับ ของเคน้อยฟาร์มของเราก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะแหละที่เหลือก็คือห้องน้ำเรามีห้องน้ำเมื่อไหร่ปุ๊บสถานที่กางเต็นท์นะสถานที่กางเต็นท์จะอยู่ถัดจาก
ครับ ใช่ครับ สระน้ำ
จากสระน้ำแต่ถามว่าอ้าวแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นการท่องเที่ยวเหรอไม่ใช่เนาะพีทเรายังยืนหยัดที่จะปลูกผักที่มีคุณภาพ
ข้างหลัง ปลูกผักเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับและทำเพิ่มขึ้นมากด้วย
ใช่ครับ
แต่สิ่งผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือกลุ่มลูกค้าอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยนะฮะ
กลุ่มลูกค้าข้างหลังนะครับ
ก็คือเขาเข้ามาปิ้งย่างแล้วก็ทำผักกินสดๆแล้วก็อาศัยกางเต็นท์ด้วยเนาะพีทนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างวันนี้ลูกค้ามาจากไหนมั่งน้องพีทก็จะมีกลุ่มปลัด
กลุ่มตลาด
ปลัด เอ่อตำบลเออปลัดอบตหรือปะ
อบต ครับ
ยังไงก็ไม่ไม่ไม่เอ่ยถึงสถานที่แล้วกันเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นคณะครูหลายๆโรงเรียนเนาะในจังหวัดเพชรบูรณ์รวมๆกันแล้วเกือบสิบสองคน
โรงเรียนครับผม ครับผม
ก็กิจกรรมที่มาทำวันนี้ก็เป็นลักษณะการสังสรรค์นะครับการสังสรรค์เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงปีใหม่กลุ่มนี้เขาจะเป็นกลุ่มนักดนตรีเนาะพีทเนาะ
ครับผม ครับ
เป็นกลุ่มนักดนตรีแล้วเขาแบบไม่มีเวลาที่จะสังสรรค์กันเพราะตอนนั้นงานงานเขาจะเยอะนะครับ
ครับ
เขาก็เลยถือโอกาสเห็นแล้วว่าบรรยากาศของแค่น้อยฟาร์มของเรานะครับที่มีห้างน้อยมีเอ่อลาน open ลานเนี่ยเอ่อเป็นลานเปิดอย่างนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีสระน้ำบรรยากาศดีๆอย่างนี้แล้วก็ที่เห็นหลังน้องพีทนะ
สระน้ำตรงนี้ครับ
ตกปลาใช่ไหม
ตกปลา
มีตกปลาด้วยนะครับ แล้วก็มียกยอด้วยไหมพีท
ยกยออยู่ฝั่งนู้นครับ
ยกยออยู่ฝั่งโน้นนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะ โน้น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 นะ จุ่มไว้ใช่ไหมตอนเนี้ย
จุ่มไหมครับ
เอามันอยู่ใต้น้ำนะ ตรงนั้นที่เห็นท่อนะครับ ตรงนั้นนะก็มียกยอด้วย ได้ปลาไม่ได้ปลาบ้าง <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ได้นะพีท
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ได้หรอกเพราะน้ำเราลึกนะครับ ปลาเราเยอะนะ แต่น้ำเราลึกมากนะครับ เราต้องการน้ำไว้เพื่อการเกษตรนะครับส่วน
ใช่ครับ
ตกปลาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ให้เขาเข้ามานะครับ
ครับผม
วันนี้คลองเข้น้อยฟาร์ม ชาแนลนะ โดยในตุ้มกับหนุ่มพีทนะครับ ก็เราอยากจะอัปเดตบรรยากาศลักษณะนี้บ้างนะครับว่า
ครับผม
จากวันนั้นจนถึงวันนี้พวกเรามีอะไรบ้าง แต่ดูเหมือนกับว่าเอ๊ะ ต้นไม้น้อยไปหรือเปล่า ก็เราก็มีการสลับสับเปลี่ยนเนาะ
ครับ
อย่างด้านหลังของพีทแต่ก่อนเป็นทิวต้นหม่อน
ต้นหม่อนครับ
แล้วถามว่าตอนนี้ไปไหน น้องพีทตัด ตัดเพื่อให้แตกยอดใหม่ถูกไหมพีท
ใช่ครับ
ตัดให้แตกยอดใหม่นะครับ เพราะว่าเขาพอพอเขาเริ่มสูงมากอะไรมากก็บังทัศนียภาพหลายอย่าง
ใช่ครับ
เราก็เลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ แล้วก็
ครับผม
ยังไงก็เราก็ยัง จะสร้างสรรสร้างที่งานที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะเรื่องผักเนาะพีท
ครับ
เราอยากเป็นผู้นำอ่ะ <laughs> เรากล้าพูดไหมเนี่ย คือวันนี้นะกลุ่มลูกค้านอกจากกลุ่มคณะครูหรือว่า ท่านปลัดอ่ะได้ท่านปลัดตำบล ของในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ท่านได้เข้ามาแล้วก็ยังมีกลุ่ม นิติกรหรือว่ากลุ่ม กลุ่มเพื่อนๆผมเองแหละ อันเนี้ยมาจากราชภัฏอีกกลุ่มหนึ่งก็มาดูผักก็มาจองนั่นแหละพีท
ครับ ครับผม
ก็มาจองไว้นะครับ ยังไงวันนี้นะขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ขออภัยด้วยนะ
ครับผม
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ฝากเอ่อกดแชร์ก็ได้ ถ้าคิดว่ามันเป็นแรงบันดาลใจได้นะเพื่อนๆนะ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา คอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงบรรยากาศโน่นข้างหลังอาจจะลูกทุ่งหน่อยเพราะว่าเหลือจำนวนคนน้อยละ <laughs> น้องๆเขาก็เปิดเพลงกันได้นะครับ
เหลือน้อยแล้วครับ ผม
ยังไงวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ